อยู่ตรงไหนจะได้ทีมจะได้ไปช่วย
อ๋อเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ไกลมากๆเพราะว่าเพื่อนอยู่สามสะพานเนี่ย ผมอยู่ล่างสุดเลยอะคือแบบมันไม่ทัน
ติดนานเกินใช่ไหม
ก็เลย เออมันไกลไปถ้าลากเพื่อนมาด้วยผมว่าโดนกันหมดเลยให้เพื่อนตั้งหลักตรงนั้นดีแล้ว
ความแบบเพื่อนเพื่อนฝูงเยอะ
พร้อมนะ
รวย
เมื่อกี้ผมอยู่ไกลเพื่อนมากเลยอะถ้าดูในไลฟ์นะคือผมกระโดดไปสองสะพานเนี่ย กะว่าไปแอบดูให้ก่อนว่ามีตัวอะไรข้างหลัง
คุณต้อมถามว่าถ้าเข้ารอบ8ทีมยังไงสตังค์ก็สละสิทธิ์สิครับ <laughs>
ถ้าเข้ารอบมาเหรอเออก็คงต้องสละสิทธิ์มันไปไม่ได้
โชคชะตา โช คชะตากำหนดมาแล้วให้ผมสละสิทธิ์
ทีมเดิมอ่ะทีมเดิมรอบนี้เขามี Warlock รู้เลยเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวระเบิดอย่างเดียว
ข้างบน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  เดินถอยมา มามามา มามามา ระวังนะ
ก็พูดขอคุณดาว
แลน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 
ระวังระวังเขาจับระวังเขาจับระวังเขาจับ
สามสอง
แลน
เอ้ยผมโดนมือขา
ไปแล้ว
แล้ว
ระเบิดแล้วตายสอง
ไม่ได้รอเขาจับ
มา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 เข้าเข้า
เข้า
ผมใบ
เข้าเข้า
เลยเข้าเลยเข้าเลย
ซองผมใบซองผมใบซอง
เขาจะจับเขาจะจับ
ดิชูล่าแล้วชูล่าชูล่าชูล่า
เอซี่จับผมจะสวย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 ข้างหลังไหนไหนไหน
ชูล่าตายชูล่าตาย
ไหนกลาง
มามา
ขึ้น
วงผม
มามาเดินต่อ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 ขึ้นมาขึ้นมา
เลยขึ้นเลยขึ้นไล่เลยเขาไม่มีอะไรแล้วขึ้นไล่เลยดิสให้หมด
ดิดแล้วก็ฆ่าทีละตัว
ดิแล้วดิซ้ายดิซ้ายดิโซดิโซวอลวอลยังวอล
ผมใบวอลหลอกแล้วผมใบวอลหลอกแล้ว ไปแล้ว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 
วอลก่อนวอลก่อนโอเคหมด
สวย
มาตีผมอยู่เห็นปะ
สวยครับสวยครับ
นี่ปั๊มมือรัว
การมี การมี Warlock ทำให้เขาตั้งรับได้ดีมากเพราะฉะนั้นต้องเล่นเลยเพราะว่ายิ่งยื้อแม่งยิ่งโดน Warlock ป่วน เล่นลำบาก
ให้ไว้แบร์คุม2จอจริงๆพี่แบงค์คุมสัก100จอก็ได้นะอันนี้ประสบการณ์เก่าเขา
โอ้โหไม่ไหวปกติผมเล่นอยู่สี่ห้าจอเอง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาก็4-5จอเห็นไหมเขาก็
ไม่คือมันแค่ระเบิดนั่งรอ cooldown แบบว่า
เขาก็จะเหนือกว่ามนุษย์
cooldown มาก็เดินไประเบิดในวอล
ตำนานหุ่นยนต์100จอของไวแบร์นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
รอเพื่อนเติมของกัน
ขอแค่หัวหน้ากิวสั่งว่าเอ้ย
ตังหมดเหี้ย
ตาแบงค์ถล่มประตูหน้าบ้านเขาเนี่ยเขาก็จะเอาหุ่นมาตูมตูมตูมหน้าบ้านเรื่อยๆ
ไป F16 ไม่ได้ Warlock เป็นอะไรที่แบบเล่นเกมยืนแล้วเหนื่อยมากอะโดนพลิกตีนโดนอะไรอย่างเงี้ย โดนพลิกตีนโดนกล่อง โดน Stone Curse หมู่ แล้วก็โดนตอมกัสมันแบบว่าตัวซีซีอย่างหนัก
ๆ
นี่ผมต้องมี2เสื้อเนี่ยเสื้อเท้ากังขาเอาไว้กัน GX กับเสื้อกันฟอสไว้เจอวอลล็อกนี่แหละ
ผมเสื้อตัวเดียวเลยแล้วก็หวังพึ่งเพื่อนช่วยด้วย <laughs> ตะโกนเพื่อเรียกเพื่อนอย่างเดียว ถ้าติดฟอสติด stone มาช่วยด้วยอย่างเดียว โอเคจองเลยนะ
เอ้ยเหมียวเล่นด้วยวันนี้วันนี้ทีมเยอะมากเยอะมาก
อืม ใช่ อาจจะเป็นเพราะว่าเราบอกว่าเราจะนัดซ้อมกันวันจันทร์ได้ไหมพอพูดปุ๊บเหมือนแบบว่าทุกคนจะ
ๆโกปิ
default ว่าเออวันจันทร์ยังไงก็ต้องมีทีมเล่นวะอย่างน้อยก็ทีมไวแบก
โกปิโก้เจ็ดแม่ มาหมดวันนี้ เข้าคิวไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่คิวเยอะวันนี้คิวเยอะ
กว่าจะครบ ก็น่าจะประมาณ5 ทุ่ม
<laughs> แล้วเราก็จะ
เลิกพอดี
ขาด
ไม่มี ใช่ไม่มีไม่มี
<laughs> แล้วเราก็จะเลิกพอดี5 ทุ่ม
เท่าที่ผมเล่นมาปัญหามากที่สุดของผมเป็น Warlock Warlock เป็นปัญหามากที่สุด ลองลงมาก็ Rune Knight แบบดาบคมๆเลยอะคือแบบคัตชิ่งรออะ กำลังแบบเดินหาข่าวอยู่ล้มไม่รู้ตัว
ไหนนี่แม่งแล้วแต่จริงนะ บางทีก็โป้งเดียวร่วงเลย
ใช่มันมีหินในนั่นไงหิน เหมือนกับว่าสุ่มอ่ะสุ่มดวงอ่ะจะเป็นคูณ
ไรโด
มันวัดดวงไง
สาม เออมันวัดดวงแล้วมันคูณสามโพะขึ้นมาก็ล่วงเลย แต่ตอนที่เราไปส่องเขาแข่งไต้หวันนี่ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยคนภาค
เขาไม่เล่น
เออเขาแบบต้องปลอดภัยต้องอะไรเงี้ยเออ
เขาไม่มีสไตล์เกมเราอะ
จ้องหน้ากันจนเวลาหมด สองรอบติดโอ้โหปวดหัวเลย ไม่มีใครกล้าเล่นแบบจังหวะ50-50เลย จังหวะแรกอะไม่แรก อ่ะเนี่ยอันเนี้ยทีมต่างชาติ
โด โรนิน
อ่ะเดี๋ยวผม
เฮ้ยดูนี้ต่างชาติเขาจะเล่นยังไง
ล่าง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 เจอเจอเจอ
เออไม่มี Warlock ไม่มี Warlock มีบาท
ติดแท็บเคสแท็บให้หน่อยค่ะ
เขามี SC นะระวังนะซ้ายมือ ได้แล้วได้แล้วได้
ยายละยายยายยาย
SC แล้วได้ SC แล้วสวยสวยสวย
สวยสวยติดนายแล้วนายนายนาย
SC ฟรี SC ฟรี
เอ้ยระเบิดร้อยอากาศไม่ตาย
ติดนิฟนิฟสลีป
ผมระเบิดร้อยอากาศไม่ตายนะ
นิดบาทแล้วค่ะบาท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 ยายละ
สักครู่ครับ
โหตาย
บาทบาทชูล่าด้วยชูล่าด้วย
ผมใบชูราแล้วผมใบชูราแล้ว
ชูล่าด้วย ล่าด้วย ยายทูล่าแล้ว ทูล่าทูล่า
ไหนโป๊ไหนโป๊ไปไหนเราไม่รู้พุ่งกลางวงเรานี่กลางวงเรากลางวงเรา
เนี่ยเอาทูล่าก่อนได้ปะ
ตีตัวตีเขาตายหมดแล้ว
ทูล่าก่อนได้ปะ
ติดพายุผมติดพายุ
เออเนี่ยสับมันสับมันปั๊มยาไม่ได้เออนั่นแหละสวย
ติดอะไรไม่รู้หนูตีไม่ได้
เหลือบี บีต้องตายแล้ว
โอเค
สวยครับสวยครับ
เมื่อกี้ผมระเบิดเลยอากาศเลยอากาศ
น้องถ้าไวท์แบร์ระเบิดไปแล้วอะไม่ต้องดิสรอยัลการ์ดแล้วดิสตัวอื่นเลย มันตีไม่ได้แล้วรอยัลการ์ด
ยัง ไม่ได้ดิดรอยัลเลยยังไม่ได้ดิดรอยัล
นั่นเดี๋ยวไม่ตี ไม่หมายถึงเกมอื่นไง
เลยอากาศแม่งยืนจ้องหน้าผมเลย
ถ้าเล็งได้อะ ถ้าไวท์แบร์ระเบิดไปแล้วอะดิสตัวอื่นเลย
เหมือนจ้อง แม่งเหมือนจ้องหน้าวัดใจกันอ่ะเอ๊ะจะตายไหมนะไม่ตาย เลยอากาศไม่ตาย จ้องหน้าวัดใจ
ตะกี้เยี่ยมเลยไอ้ใบไอ้กองบันไดอ่ะนั่นคือใบหมดแล้ว แล้วคุณปางก็ใหญ่ทุกตัว
ฮะ ฮะ
<laughs> แล้วก็เรียกเพื่อนมา
ไม่ได้ขึ้นใช่ไหม
มาตีมันมาตีมัน
ฮะมันขึ้น อ้าว ขึ้นไลฟ์เองเหรอ แล้ววะ
ฮะอาจารย์ป๊อปขึ้นไลฟ์
พี่ไม่ได้เปิดอันนี้เลยนะ
อาจารย์ป๊อปขึ้นไลฟ์เอง ผีหลอก
เยี่ยมมัน
ไลฟ์ขึ้นอ่ะ ดูช่อง YouTube POP Channel เด้งไหม feed เด้งไหม
เออวะแอร์คอโซเดสบวกกิม
เออ popchannel มันขึ้นไลฟ์อยู่
โทสอะไรอะ
ใช่เหรอตะกี้เหรอ
มันทำไมไปขึ้นของคลาสสิกวะไอ้เหี้ยงง
แอดโซเดสกิมเลดเนี่ย